เล่นหมายเลข7ตัดเข้ากลางมาได้เปรียบผู้เล่น1คนนะครับขยับตีพื้นที่มาครับแดนกลางสำหรับทางด้านของวัชรินทร์ฟาร์มเอ็กซ์นัทใจดีมาที่ผู้เล่นหมายเลข10ของน้องแน่
เอาครับไปกันต่อแล้วครับทางด้านของ อัคดีย้อนไปตั้งกันใหม่ที่จะป้อง แล้วก็ออกไปทางด้านซ้ายครับจังหวะนี้ยังย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่จะป้องก่อนครับดูครับจะป้องโดนบัญชาเกมอยู่ครับด้านในตรงกลางเบิร์นเข้ามาลูกนี้ไม่ดีแล้วทางด้านของตีใหญ่ทุลิงจะเป็นจังหวะสวนกลับมาบ้างแล้วแทงออกขวามาสวยเลยดูริเอาขวา
มาที่เจ้าเบียร์ไทย ยังอยู่ เอาละครับตอนนี้ผัดกันได้เปรียบคนละดอกคนละทีนะครับตีจูริกนำอยู่1ลูกแต่ผู้เล่นน้อยกว่า
เอาละ
เอาละครับ
ยังถือว่าไม่แน่แล้วทุกอย่างไม่แน่แล้วเอาครับพาบอลขึ้นมาก่อนครับสำหรับทางด้านของวัชรินทร์ฟ้าเป็นชอนใจดีแทงเข้ากลางมาสวยเลยจังหวะนี้เหลี่ยมแบดเบียดแยกมาแน่
<laughs> โอ้โห
ลูกนี้ครับ
ด้านหลังนิดนึง
ด้านหลังชัดเจน
โอเคครับชี้แจงครับฟังคำชี้แจงได้ครับติยาทูลิงนะฟังคำชี้แจงจากพุทธศิลป์นะครับ พุทธศิลป์เรามีคำชี้แจงแบบชัดเจน ชั้น4ถ้ายังไม่ลงมานะครับ
ขังครับ
ถ้าครูขึ้นไปนะครับครูไม่รู้ว่าเป็นใครชั้น4ครับชั้น4ชั้น4ครับถ้าขึ้นไปนะครับ
มึงไม่เหนื่อยมึงก็วิ่งไป เอาลงมาก่อนลงมาเลยลูกลงมาเลยครับนะครับอันตรายลูก
เอาละครับแล้วมาดูเกมการแข่งขันกันต่อครับน้องเนฟฟรีคิกลูกนี้ เปลี่ยนจุดมาแล้วใส่ขวา ยังอยู่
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 โอ้โหครับแมนแล้วพรุ่งนี้พี่จะมีเสียงไปบรรยายไอการแข่งขันศิลปกรรมไหมเนี่ย
ผมตื่นบ่าย 3พี่โทรเรียกได้
พี่แข่งตั้งแต่ โอ้8 โมงเขาลงทะเบียนกันแล้ว
<laughs>
เอาละครับเพื่อชุมชนนะเพื่อพี่น้องที่มีใจรักในฟุตบอลเราทำได้เอ้ยยังไงระวังระวังกันด้วยมาที่เบอร์4ครับจากด้านของเจ้าเบียร์โอ้ยกยาวๆมาตรงนี้ก็ออกด้านหลังไป
โอ้โหเอาครับ เฮ้ยปีนี้เราจัดงานวัดเหรอวะ เหมือนจะจัดงานวัดเลยไหม เอาครับไปที่เจ้าป๋องก่อนครับแล้วแทงบอลออกไปที่ทางด้านกราบซ้ายที่นพดล มาที่ป๋องครับ และมาที่อองลีโจเอลอองลีอองลีอองลีแล้วอองลีโดนล้วงมาจังหวะนี้ก็ว่าเสียฟาวไปอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทางด้านของเตียทุลิงเลยครับ
ฟาว โอ้โหแล้วเสียฟาวระยะแบบนี้ครับแหม ซึ่งเนี่ยต้องบอกว่า
ไอ้ป๋องมึงตบ
โค้ชของวัชรินทร์ฟาร์มเอ็กซ์น่าชอบใจดีนะครับอาจารย์สกลเกี้ยงประเสริฐ
ครับ ครับ
เทคนิคนี่โอ้โหต้องบอกว่า เปิดตำรายังไม่พอนะ
ใช่ครับ
เอาละครับมาดูทีเด็ดลูกนี้เอาละครับอยู่ที่บอล4คน เอาโอเคกูป๊อก8มึงป๊อก9เอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ คอมเมนต์นี้ดีมากเลยนะมีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่ากรรมการดีมากและมีคนแท็กมาด้วยบอกว่าจริงค่ะกรรมการดีมาก
อ่า อ่า
ลูกเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้โฟกัสจริงๆแล้วเนี่ยก็มองว่าเป็นหัวเลยนะ
อ่า
นี่ครับทันเกมอยู่แล้วครับ
ทีมงานของอะไรครับพุทธศิลป์
Referee Design ครับ by จานท็อป
บายอาจารย์ท็อปและบัตรสอง
โอ้โหหงายท้องไปแล้ว
ยังอยู่
หงายท้องไปแล้วเบสด้านหลัง
<laughs> สิบเลย เอารถเพื่ออย่าเพิ่งเป็นไรนะครับตอนนี้
พี่อย่าเพิ่งเป็นอะไรหนักนะครับถ้า
แอบมีสิ่งกีดขวางกั้นอยู่ครับตอนนี้ แต่เปิดมาที่เจ้าพีเอาบอลลงโอ้โหลูกนี้
ไปครับ
first touch ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลับมาเป็นวัชรินฟาร์มได้โต้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เอาครับบอลทางด้านของวัชริฟาร์มแล้วมาเป็นทางด้านของนี่ครับหน้าทางด้านของตินพลแล้วก็จังหวะนี้มาได้ลูกทุ่มมาก่อนแล้วครับไปกันต่อครับทางด้านของนพดลพาบอลขึ้นมาก่อนทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่จะป้อง
ต้องเล็งตรงเดียวครับสำหรับวัชรินฟาร์มเอ็กซ์ได้ช็อตใจดีครับตามอยู่หนึ่งสูงแต่ว่าได้เปรียบเรื่องของตัวผู้เล่น
ไปที่นพดลอีกครั้งหนึ่งครับแทงมาที่แรงของอองและก็อองลีอองและก็อองลีถ่ายบอลเข้ามาก่อนจังหวะนี้มาเบิ้ลเข้ามา1-2แล้วปิดมาโอ้โหอองลีแล้วครับว่าจังหวะนี้ปิดมาติดบล็อกออกหลังไป บังที่ผายเลยนะกล้องสองกูน่ะ จำเป็นอยู่ไหมพี่กล้องสองผมอะถ้ามันจำเป็นเอาออกได้นะโอ้
โอ้โหแม่งจอดำเลยเกตมึงยืนบังคนภาคจอดำเลยมึงโอ้โห
ไม่ เป็นไรน้อง
แล้วยกมาแถวสองสองแถวมาลูกนี้ วัชรินฟาร์มเอ็กซ์น่าสนใจดีจะฝ่าไปไม่ผ่านลูกนี้ยังได้อยู่แถวสองแม่ยังไง
อย่างวนกลับมาครับและเจ้าโดนชกอุ้ยแล้วจังหวะนี้มาเป็นนะของ
อ่าว้าว
เจ้าแตงไปเกี่ยวโดนนิดนึงแล้วครับมายังขอโทษกันครับขอบคุณมากครับนพดล โอ้เยี่ยมมากครับต้องบอกว่ากีฬาเนี่ยเล่นดีได้นะคนจดจำแต่เล่นดีด้วยมารยาทดีด้วย
อ่า
คนจะบันทึกลงไปในกินเนสบุ๊ก
โอ้โหกินเน็ตบุ๊กเลยเหรอ
ถ้าไม่เดี๋ยวว่าฟันแรงเดี๋ยวบวชชดเชยให้
โอ้โหโอ้โหแล้วในไลฟ์สดเราไป 5,600 user ครับแม่
อันนี้ผมพากได้ปะเนี่ย
ฮะ
ผมพากได้ปะเนี่ย FC อาจารย์เอสอะไรโหดๆเนี่ย
อะไรโหดไปภาคเลยเฮ้ยไม่เอาใครวะ
โอ้โหเกือบไป
โอ้โห ไอเด็กเคอิดใช่ไหมโอ้โหนักพากย์ใส่หมวกนะครับแม่ เอาละครับตีบอลขึ้นมาใหม่ครับสำหรับวัชรินฟาร์มนะครับเอ็กซ์นะช่วยดีตามอยู่หนึ่งตุงและใส่ขวานี่แหมยังติดบล็อกครับยังได้เป็นลูก19 นาฬิกาลูกอะไร
ทุ่ม ลูกทุ่ม
โอเค
ช่างภาพผมถ้าขึ้นไปชั้น4จะถ่ายรูปลงมาแล้วเจอเด็กข้างบนไล่ลงมาด้วยนะ เอาละครับไปกันต่อครับทางด้านของวัชรินฟ้าอนุชรใจดีครับไปที่เจ้าป๋องไอ้ป๋องย้อนกลับไปก่อนครับตรงกลางมาที่ทางด้านของอองและก็อองเอ้ยอองลีไปที่เจ้าป๋องอีกครั้งหนึ่งครับป๋องให้ปาที่ป๋องป๋องเงยหน้าหาเพื่อนเพื่อนบอกว่าไม่ต้องให้กูแล้วกูเหนื่อยชิบหายเลยย้ายออกไปก่อนครับด้านซ้ายบอลอยู่ที่ด้านของนพดลย้ายคืนกลับมาที่ทางด้านของเจ้าป๋องอีกครั้งหนึ่งครับ พามาที่ทางด้านของอัคนีมาแล้วครับแต่ที่ทางด้านของเจ้าป๋องอีกครั้งหนึ่งย้อนออกไปทางด้านซ้ายนพดลยัดแนวลึก
เฮ้ย
เว้ยครับลูกนี้เขาเรียกว่าเป็นการสกัดด้วยลูกส้นตีนฮะ
เฮ้ยไม่เอาคำหยาบคายโอ้คนดูตั้งเยอะแยะโอ้
โอ้ยดู
เอาละครับได้ลูกเตะมุมมาครับเล่นมาวัชรินฟาร์มเอ็กซ์นชนใจดี
ไปที่เจ้าป๋องอีกครั้งหนึ่งครับมาเจ้าป๋องถ่ายบอลออกไปก่อนที่ธนาคารนพดล ยังเจาะไม่ได้เจาะไม่เข้าเหมือนกันครับมีอยู่6คนแต่ว่าตอนนี้แพ็กเกมรับกันเหนียวแน่นไปแล้ว รบกวนพี่ๆด้านข้างนะครับถ้าไม่เหนือบาไฟแรงยกใต้ป้ายตั้งให้ผมด้วย
โอเคครับเราไม่ได้ใช้นะครับเราขอความร่วมมือว่ายกป้ายให้ผมด้วย
ครับ
ป้ายที่ล้มลงไปกลับมาตั้งขึ้นเหมือนเดิมได้ไหม
เพราะเพื่อเป็นการป้องกันพวกท่านด้วยนั่นแหละครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับแม่ทีมงานเราไหม
ไม่ใช่ทีมงานเรา
โอ้โห ทำไม่ลงแล้วไปได้ครับวัชรินฟาร์ม
ทำ ไปแล้ว เจ้าป๋อง
เอ้ย
เจ้าป๋อง
เอ้ยใส่ขวา
เจ้าป๋องยัดมา อย่างได้อยู่มาเที่ยวแตงครับน้องแตงแทงมาให้เท่านั้นพี่ป๋องพี่ป๋องแต่บิดออกมาก่อนพี่ป๋องโอ้แล้วมึงคลองบอลโคตรเยอะเลยไอ้ป๋องชื่อมึงก็เท่ซะด้วยแล้วกูคลองบอลซะเยอะเลยแล้วถ่ายบอลออกมาก่อนครับจังหวะนี้มาตรงกลางแทงมาให้น้องแตงน้องแตงจังหวะนี้แม่จับบอลยาวไปหน่อยก็โดนเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับบอลมาตั้งกันที่หน้าของณภัทร
โอ้แล้วพับสนามบุกเลยครับสำหรับวัชรินฟาร์มเอ็กซ์นชนใจดีครับแหมตามอยู่ตรงเดียวถ้าเสมอกันทำไงครับน้องเน่
โอ้ยิงจุดโทษ
เพราะว่าลูกได้เสียไม่ผลในรอบนี้ครับแหมเราหาผู้ชนะเท่านั้นในรอบแรกของการแข่งขัน
นี่ครับไปครับทางด้าน
จุดโทษใครอ่ะ
ใครก็ได้ในทีม
ใครก็ได้ในทีมมาสไลเดนเลยไหม
คน ยิงที่ดีคนยิงที่ดีที่สุดอ่ะ
เพราะยังไม่เห็นเลยแล้วนี่ฟาว
โอ้โห นี่ครับทางด้านของเทียทุลิงบอกว่าทีมงานจากเทียทุลิงบอกว่า โอ้ลูกนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับเดินตบมือเฉยๆฟาวดีครับจังหวะนี้
โอ้โห ขอให้ถึง 6,000 user ได้ไหมตอนนี้ 5,900 user ไปแล้ว
อยากได้ต้องได้ยินเสียงนี่พี่ป๊อกนะ มีเสียงพี่ป๊อกมาเนี่ยประมาณ 90,000 คนดูอะ
ก็มาดิครับสำหรับในค่ำคืนนี้ท่าบุญครับครั้งที่ 8 ในค่ำคืนที่ 2 ฟรีคิกลูกนี้
อยู่ที่บอลคือเจ้าป๋องเจ้าป๋อง ฉายาเจ้าป๋องคนเหงา โอ้โหนี่ครับราชของเจ้าป๋องนะครับ
ปลากระป๋องคนเหงาอ่ะ
ป๋องคนเหงา
โอ้โหครับตอนและต้องบอกว่าในช่วงนี้ต้องเร่งต้องรีบนะครับสำหรับวัชรีฟาร์มเอ็กซ์นชรใจดีตามอยู่หนึ่งสูงครับแต่ว่าได้เปรียบในส่วนของตัวผู้เล่น
จากยาวๆ
และขยับมาตรงนี้มาที่ทางด้านของเจ้าโน้ตเฮ้ยยังอยู่ และขยับมาโอ้โหแปะมาตรงนี้ก็ไม่มีใครครับ มาทางด้านของเตียดิวนิ่งใส่สายลูกนี้แหมไม่ได้ครับสำหรับผู้เล่นมาแล้วก็เจ้าแม็กครับ เอาละครับเซตเกมขึ้นใหม่ครับสำหรับวัชรีฟาร์มเอ็กซ์นชรใจดี มาแล้วมีพื้นที่เวลาใส่ขวาแหม่ติดบล็อกครับตรงนี้บอกไปถึงผู้รักษาประตู โอ้แล้วไปแล้วครับ 6,000 user
เอาครับคอมเมนต์นี่ผมชอบมากเลยเปลี่ยนชื่อน้องป้องเป็นน้องป๋อง น้องป๋องครับมาเหลียวมานี่มาแล้วแม่งได้บอลโคตรบ่อยเลยป๋องคนเหงา นี่ครับ แล้วพายบอลผ่านออกไปก่อนครับทางด้านของอุ้ยไปลื่นนิดนึงยังกระลุกขึ้นมาเล่นได้จังหวะนี้ของบอลกลับมาครับตียทูลิงและก็เคลียร์บอลออกข้างไปก่อนแล้วครับ
แล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บครับสำหรับตียทูลิง ทีมงานนะครับสตาฟในส่วนของการปฐมพยาบาลนะครับ
กูจะได้เห็นพี่แจ็คกูลงไปเคกสักลูกหนึ่งเปล่าวะ มีไหมพี่ นี่ครับเยาวชนทีมชาตินะรุ่นอายุไม่เกิน7 ขวบพี่แจ็คผม สำหรับพี่ๆน้องๆที่ รอที่จะได้บันทึกภาพกับซุปเปอร์สตาร์ทั้งหลาย
เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอก่อน
แต่ต้องให้น้องๆผมขอก่อนนะให้น้องๆเนี่ยได้เสร็จสิ้นภารกิจก่อน
และคู่ต่อไปครับเตรียมตัวได้เลยครับสำหรับ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินครับจะพบกับสวัสดิ์ประธานพรครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ เอาละครับมาดูจังหวะนี้กันก่อนครับสำหรับบอลทุ่มของ วัชรีฟาร์มเอ็กซ์หน้าจอใจดีตามอยู่หนึ่งตุงครับ
เอาครับมาที่จะป๋องอีกครั้งหนึ่งดูครับย้ายกลับมาก่อนมาที่ทางด้านของอองเอ๋ยอองลีออง
ผมมองไม่เห็นนะจอมืด
มา บอกบีบีไหมล่ะอ้าวลืม
อะไรนะ อาชีพเข็มฉีดยา1 เข็มจากของวัชรินฟาร์ม
ลูกละเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่พันเท่าสั้น
วิ่งเข้า
ทำไมเขาไม่บอกว่า ทำไมเขาไม่บอกว่าหมอนทองไม่ใช่วัชรินนะหมอนทองนะ
1,000 บาท
ตัวเองบอกว่าอะไรนะ
ยิงเข้ารับไปเลยครับท่านผู้ชมครับ 1,000 บาทหักภาษีคนภาค 70% ทั้งหมด 300 บาทกลับบ้านไป700ของเข้ามาในนามด้วย
หมอนทองยิงเข้านะตีไข่แตกได้1,000 เมื่อกี้เขา อ๋อ ใช่ใช่ใช่พี่เขา
เดี๋ยวหาไม่ลงตัว
อะไรวะ
ขอเป็นหมอนทองตีแต่
น้องซีตีไข่ให้แม่ทีลูกซี
อะไรวะไม่ได้ยิน กูไม่ได้ยินหรอก เท่าไหร่นะ
2,000 บาท
2,000แล้ว ให้คนภาคเหรอ ตีใหญ่เอาไป 2,000 อ้าว
ใช่ไหมใช่ไหม
มาแต่หัววันเว้ย
โอเคตีใหญ่ 2,000 ไว้
คอมเมนต์เปิดคอมเมนต์คอมเมนต์อ่ะตัวเองเปิดตัวเองเปิด
ไอ้ควายผู้บรรยาย 3,000 ใช่ไหม
มีไหม
อ่ะตั้งค่าตั้งค่าอ่ะใช่ใช่
มีแล้วให้เลิกกลับไปเลยอ่ะไม่ต้องพักแล้วคุณตีอ่ะ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะใช่ใช่โอเค มา
มามีใครจะสนับสนุนไหม
โอ้โห
ไม่ค้างแล้วค่ะโอเคโอเคโอเค
เนี่ยของแท้ว่ะ โอ้นี่ก็วิ่งดีจริงๆครับ
มาค่ะ ตอนนี้แม่แม่อาชีพถ้าตีไข่แตกแม่แม่ให้ไป
เอาละครับลงไปแทนแล้วสำหรับผู้เล่นหมายเลข5 ครับเจ้าแบงค์
ตอนนี้ครับมาทั้งสองฝั่งแล้วฝั่งราชินีเนี่ยถ้าได้เพิ่มลูกที่2เนี่ยเอาไป2กำปั้น
ลูกละ 1,000เร็วๆ
และยกมาไม่แหม่ไม่ตรงกรอบครับ
ส่วนทางด้านของนี่ครับราชาเนี่ยตอนนี้ต้องการอย่างยิ่งคือประตูตีเสมอถ้าทำได้รับไป
สกอร์เท่าไหร่ 1-0 1-0 ใช่ไหม
1,000 บาท
นี่นะครับ
เอาละครับและไม่มีผลต่อการแข่งขันเพราะเราไม่ได้รับลูกได้เสีย
ไม่นับลูกเสียครับ
ถ้าเสมอเราดวลนะดวลลูกโทษนะครับแม่ ขยับมาที่เล่นหมายเลข10ครับวัชริฟาร์มเอ็กซ์ต่อชอจดีตีเข้ามาในกลางผู้เล่นหมายเลข10ขยับเปลี่ยนพื้นที่มาเจ้าป๋อง ป๋อง ป๋องป๋องสุดเหงาขยับมาที่เจ้า
เกี้ยวเกี้ยว
ชดเชยการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง3 นาที3 นาที 3 นาที
3 นาทีตี มา
ยังไม่ได้มาที่แท็กขยับมาไปบอลยังไงโอ้โห
อุ้ย
ย้อนกลับมาที่มาร์คโอ้ขอบคุณมากครับทางด้านของพีพีครับก็ออกมาในนอกเกมใส่กับทางด้านของน้องๆโอ้โห ใส่กับทางด้านของน้องๆโอ้โหใส่กับทางด้านของน้องๆโอ้โหมันเลยครับท่านผู้ชมในสนามนะตอนนี้ถ้าคู่นี้สนุกสุดมันขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
ทำไมไม่เข้าอ่ะ
โอ้โหครับสุดยอดครับ
โอ้โหมันนะกูหาคนเปลี่ยนบทเป็นเพื่อนไม่ใช่หรอก
ใครนำครับเขานำ
ไป
1 ประตูต่อ0ค่ะ
แล้วทีมงานตีให้ทุเรียนครับแหมเรารู้ว่าท่านลุ้นครับเราขยับหน่อยอารีให้เรานิดนึงโอเคขอบคุณมากครับ มาดูเกมกันต่อตรงนี้
ไปครับลุยกันต่อครับทางด้านซ้าย ทางด้านของเจ้าปองสองพาขึ้นไปเองแล้วสองพาขึ้นไปเองจังหวะนี้
เดี๋ ยวพอเข้าจะจบไปเราจะดูซูม
ยังได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
จะดูซูม
โอ้เตะมุมก่อนเล่นเร็วมาแล้วบอลตั้งกันไปตั้งไปที่เจ้าแตง
เผื่อเขาแบบ อยากเห็นหน้าชัด
ดูครับเจ้าแตงเจ้าแตงย้อนกลับมาให้อัคคณี
แต่ฉันอ่านคอมเมนต์ให้
ๆโอเคโอเค
อัคคณีหมู่ไปยิงลูกไฟมาตรงนี้ถ่ายบอลมาก่อนครับมาที่ด้านของอองลีโยนข้ามมาไปก่อนบอลยังเก็บได้ครับตอนนี้มองหาแล้วเหวี่ยงมา ลูกนี้เป้าหมายคือการยิงเข้าไปที่ฐานเจ้าแม่กวนอิมฮะ
โอเคครับนาทีบาปแล้วนะครับ3 นาทีสุดท้ายในครึ่งเวลาครับสำหรับช่วงชดเชย เวลาในการแข่งขัน
ไม่สะดุดนะไม่สะดุดนะน้องหมอนทองสีส้มแต่เป็น
มา
สกอร์เท่าไหร่
ทีมผสมกับวัชรินใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
โอ้โห
ผมเข้าใจความรู้สึก
สกอร์เท่าไหร่คะใครนำเขานำค่ะ 1-0
เขานำค่ะ 1-0
เข้าใจความรู้สึก
แต่ตอนนี้อาชีพไปแล้วเราอา
บอลเดินสายใช่ไหมเต
พี่จุ่ม
ชีพไปแล้ว
ลงไหมคะน้องเตไม่ได้มานะคะน้องเตไม่ได้มานะ
พี่ป๊อก แล้วก็ หลายๆท่านนะครับเหนื่อยชิบหาย
ทุกคน
โอ้ระวังครับระวังระวัง
แล้วบอลหลังไปแล้วครับมีเสียงรีบแล้ว
แข่งที่นครปฐมใช่ไหมคะใช่ค่ะ
อย่าล้วงนะลูก จังหวะสไลด์ห้ามล้วง
ไอ้
ไม่ให้ล้วงนะ
ขยับมาครับสำหรับงานวัชรีฟาร์มแอนด์ชนไอดี
ผสมทีมใช่
ขนาดเส้นมาแล้วมีพื้นที่
ครึ่งแรกเหรอครับไม่
ดึงเข้า
ครึ่ง
ค่ะ
มาแล้วแต่เข้ากลาง
หลังแล้วค่ะหมดเวลา
ครึ่งหลัง
กระโดดมาปะทะเข้าทางของปี
แล้ว ได้ที่บาปแล้ว
นาทีบาปแล้วตอนนี้
ไอพีโดนเจ้าพี ยกโค้งมาที่เจ้าโดดเดียวเจ้าโดดไป ยังเล
6,000 บาทได้หลุดลอยไป
ย
แข่งที่ไหนคะแข่งที่นครปฐมนะคะ
ดูครับจังหวะนี้ครับเป็นทางด้านของ นี่ครับวัชรินฟาร์มแอนนชรใจดีนชรอยู่ไหนเอ่ยนชรมีอีกสัก
แม่คนไหนใครรู้ช่วยตอบเม้นต์ด้วยนะ
3,000ไหมนชรเอ่ยนชรผลักเข้ามาได้ให้น้องๆไปครับทาง
ค่ะลูกๆคงเหนื่อยใช
ใช
ด้านของนชร่ใจดีดูกันไปทางด้านของ
่ สกอร์เท่าไหร่ 1-0 นะคะเขานำเรานะ
ทางวัชรินฟาร์มมาทางซ้ายย้อนกลับไปทางใหม่ที่น้องแตงน้องแตงแทงเข้ากลางมาเก็บบอลกลับมาได้แต่ว่าบอลมันยาวไปแล้วดูจังหวะโต้
โชกุนได้เล่นไหมคะโชกุนไม่ได้เล่นค่ะ
โชกุนอยู่นี่โชกุนอยู่นี่ค่ะ
หลุดมาลูกนี้ออกหรือไม่ออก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 ออกไปแล้ว
โชกุนอยู่นี่ค่ะ โชกุนครับ
ยังเป็นบอล19 นาฬิกาของวัชรีฟาร์มเอ็กซ์นาทีมาแล้วผู้เสียได้
โอเคค่ะเดี๋ยว
หมดเวลา อีกสักทีเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม โอ้โห
นั่นแหละ
น้องหิวข้าว
ดูบอสค่ะ
พูดออกไปบ้างวะ
บอสไหนอะ
เสียงจะแหบ
หมอนทองไม่เต็มทีมใช่ไหมคะ
พูดออกไปถ้าเกิดพลาดข้างหลุดบ้างเองต้องขอประทานอภัย
ไม่เต็มทีมใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ไม่ได้เอ็นอิงแต่ฝ่ายใดแต่ว่าเราหมดเสียงจริงๆครับท่านผู้ชม
บางนุชถ่ายงานใช่ค่ะบางนุชถ่ายงาน น้องเล่นสองที่ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับแหมทีมงานทางด้านของทั้งสองทีมครับตีไอทูลิ่งและทางด้านของวัชรีฟาร์มเอ็กซ์อาจารย์ดีครับขอบคุณไปยังทีมงานนะครับ ของอาจารย์สกลเกี้ยงประเสริฐครับ
ดูหน้าโฟโต้ก่อนตอนนี้
นะครับเดี๋ยวก็ที
โฟโต้บ๊ายบายกล้องหน่อยอุ้ยยิ้ม
ผู้ชมครับเดี๋ยวขอเวลานิดนึงครับอย่าเพิ่งเดินเข้าไปสนามนะครับเดี๋ยว
กาปี ขอนแก่นอุดร
ทีละที่ให้นะครับได้มีเวลาในการนะครับร่วมบันทึกภาพความทรงจำนะครับน้องๆยังมาอีกหนึ่งวันนะครับน้องๆยังมาอีกหนึ่งวันนะครับ
น้องยังมาอีกหนึ่งวันคืออะไรอ่ะ
น้องยังมาอีกหนูมันคืออะไร
เพราะฉะนั้นขอบคุณมากนี่ครับมารยาทที่ดีครับ
แบบได้ถ่ายกับพี่เขาแล้วใช่ไหม
ทีมมาหาพี่ดูเลยทีม
เนี่ยพอ
และคู่ต่อไปครับ
มาในเขียวขาวก็เลยดูไม่ตื่นเต้นเหมือนสีส้มแล้วทุกคน
คู่ที่ 4 ของค่ำคืนนี้ครับคู่สุดท้าย
อ่าใช่
นะครับวิทยาลัย
ไม่
เทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินครับจะพบกับสวัสดิ์ประภาพร
เขายังไม่ให้ลงสนาม
นะครับ ก็ให้ทั้งสองทีมนะครับเตรียมตัวได้เลย
โอ้ยดูถือน้ำเองเลยเอ็นดูเอ็นดูน้องๆช่วยกัน
นะครับ ลงสนามได้เลยครับถ่ายภาพที่แบ็คกรอบได้เลย
โอ้ยมีคนลุมน้องไหมอ่ะ แบม โอ้ยอย่าไปลุม น้องซี ไม่ทัน
พี่ซีเอาไปแล้ว เขาเดินกลับไม่ใช่หรอ
เขาเข้าไปที่ห้องรับรอง อันนี้กำลังจะลงอันนี้กำลังจะลงอันนี้กำลังจะลง
ทีมต่อไปทีมต่อไป
ทีมอันนี้ด้วยไหมเอาไม่เอาไม่ใช่
แอดมั่วแล้วแอดเดินไปฝั่งนี้ แอดมั่วแล้ว
ขออนุญาตนะคะ ไม่ขึ้นนะคะไม่ขึ้นนะคะ โอเค ให้น้องพักผ่อนก่อน ให้น้องพักผ่อน
น้องง่วงไม่ใช่อะไร
โอ้
น้องถ่ายพี่ป้อม
พี่ป้อมตัวเองถ้าตัวเองมาเร็วนะ ป้อมไปนั่งเล่นอยู่ตรงนู้นตั้งนาน
เขาเนี่ยหาพี่ป้อมแล้วก็ไม่รู้ว่า
โอ้ยน่าสงสารจังเลยลูก
ง่วงนอน
ดูดิเอ็นดูอ่ะเอ็นดูอยากถ่ายรูปกับพี่ป้อมมาลูกโอ้ยทำยังไงดี อยากถ่ายคู่กับพี่ป้อมมาคณีภูสุดสูง ทำยังไงดี
น้องมันก็เหนื่อยเราก็เกรงใจน้อง
ใช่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  เอ็นดูจังเลยลูก
เอ็นดูจังเลยลูก
น้องหิวกันใช่ใช่เอาชุดน้องน้องลงหน้าจะทัน
แข่งนู้นเสร็จก็มากันเลย
แข่งที่ไหนอ๋อน้องแข่งเสร็จแล้วค่ะทยอยกลับกันแล้วเนาะ
แล้วมีแข่งอีกไหมคะพี่
อ๋ออันนี้เดี๋ยวน้องก็คงจะถ่ายรูปกับ FC แล้วก็คงจะกลับ
วันอื่นอ่ะไม่มีแล้วใช่ไหม
วันอื่น
พรุ่งนี้พักจ้าแล้วก็ไป
พรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้ เตนาวจะมีท่าเรือไม่แน่ใจอ่ะ
ใช่ใช่ไปท่าเรือ
จบเกมแล้วนะคะสำหรับทีมหมอนทองนะมาร่วมแข่งนะคะที่สนามท่าพูดจังหวัดนครปฐม